มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ข่าวแรกของเราต้องขอแสดงความยินดีกับนางเอกสาวยาญ่าอุรัสยาด้วยนะคะ ที่สามารถคว้ารางวัลจากเทศกาลภาพยนตร์เอเชียนที่นิวยอร์กมาครองได้สำเร็จค่ะ ถือว่าเป็นความภูมิใจของนางเอกสาวยาญ่าอุรัสยานะคะ เมื่อภาพยนตร์ไทยที่เธอแสดงนำเรื่อง Fast and Feel Love เร็วโหดเหมือนโกรธเธอ ผลงานกำกับของเต๋อนวพลค่ะ ได้รับเลือกฉายเปิดเทศกาลภาพยนตร์ New York Asian Film Festival สองพันยี่สิบสอง ที่สหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งงานนี้สาวยาญ่าก็ยังคว้ารางวัล Screen International Rising Star Asia Award หรือนักแสดงดาวรุ่งนานาชาติยอดเยี่ยมมาครองค่ะ โดยเธอได้โพสต์ภาพตัวเองพร้อมด้วยถ้วยรางวัลนะคะ ภาพนี้เลย ลงใน ไอ จี ส่วนตัว พร้อมเขียนข้อความค่ะบอกว่าปลื้มใจสุดๆ ที่ได้รับรางวัลต่างประเทศ และได้เป็นส่วนหนึ่งของหนังเรื่องนี้ ขณะที่หวานใจอย่างหนุ่มณเดชน์ก็ไม่พลาดนะคะ โพสต์ภาพสาวยาญ่าใน ไอ จี Story แสดงความยินดีด้วยคนค่ะ